ร้านเก่าเจ้าประจำ วันนี้มีอะไรกินบ้าง
กับข้าวเบิดแล้วค่ะ นี่อ่อมปลากระแยงหมกหม้อปลากระแยงในซุปบะเขือนี่อ่อมปูนาหนึ่งปลากับลาบหมู
อ่อมอีปูหนึ่งปลาลาบหมู
กับข้าวหมด
เอาข้าวเหนียวมาโลดจั่งจั่งใดก็ต้องเอา
หนึ่งปลาชุดละห้าสิบบาทไม่มีปลามีผักมีแก้ว
ปลาน้อย ซุปบักเขือ
ซุปบะแกงแซ่บนัวปลาทู
อิหยังกันนี่อ่อมอิหยังกะ
อ่อมปลากระแยงใส่ไข่นี่เนี่ย
อ๋ออ่อมปลากระแยงใส่ไข่อ๋อ
เมนค่าเอาเอาถุงนี้
เออ
ยี่สิบบาท นี่อ่อมปูนาค่ะแซ่บๆใส่วุ้นูเส้นใส่ไข่ปูนา
นี่ ป เออนี่ปูนานี่เอามา
สามสิบกิโลแซ่บๆเลย
ปูกำลังมัน
จากกำลังมันปูนานี่หนาหนาวสามสิบบาทค่ะมื้อนี้กับข้าวขายดีหลาย
แม่น กับข้าวขายดีหลาย มาก็บ่ทัน
ปลายี่สิบชุดเหลือชุดเดียวสุดท้าย
ปลายี่สิบชุด เบิดจ้อยยี่สิบชุดพี่น้องมึงนี่เหลือชุดเดียวเนี่ย
ชุดละห้าสิบบาท
อืมข้าวต้มมัด
ลาบหมูกับจังหลายข้าวต้มมัดละสิบบาทค่ะข้าวต้มแซ่บๆเลย
อืม ไป ไปกินอ่อมอีปูไปกินอ่อมอีปูบาดที่นี่ไปอีปูกำลังมั่งครับพี่น้องหน้าเกี่ยวข้าวหน้านี่แล้วนี่ โอ้ยราคาดีคือหยังนี่เด้อพี่น้องเลยไปซื้ออยู่ในตลาด ถ้าผู้ใดไปมันหานี่ซ้ำดินมันบ่ทันแห้งเพราะปานนี้ไปหาขุดเอาเนี่ย ขาย มีเท่าใดก็ขายเบิดครับ มันดีครับ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดใส่ใส่ไข่พร้อมอะพี่น้อง ใส่ผักลาวๆของเราเนี่ยครับโอ้แซ่บของเพิ่นอยู่ครับแซ่บอยู่ เพิ่นก็สิแกะเปียก เอามัน แกะกระดอง เอามันออกจากกระดองแล้วก็หักขามันออก ผู้บางคนก็บ่หักขาเดะพี่น้อง เอาไปตำ เอาไปตำแล้วคั้นเอาน้ำมัน เอาเศษเอ่อกระดองเศษขาที่ยังมันออก มันก็ได้แต่น้ำมันบัดทีนี้เนี่ยปูมันมันเนาะครับพี่น้องเถือกน้ำมันก็เป็นก้อนพะเยาะพะแยะจักหน่อยอะมันดีครับบ่มีดอกกันสิยำไปถือกันกระดองอีปูซื้อขาอีปู <laughs> แล้วเพิ่นใส่กรองเอานะครับกรองเอาน้ำมันแซ่บครับผมขอบคุณครับผม